วันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา อาจารย์มงกุฎ สิงหนันท์ โหรดวงขุมทรัพย์ ได้จัดงาน Future Guide สองพันยี่สิบสาม งานที่ฉายภาพอนาคต สาม ปี และ Star Matching จับคู่ดวงธุรกิจสมพงษ์ พร้อมเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ Future Guide สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่มีเพียง หกสิบเก้า เล่มเท่านั้น มอบให้ผู้ที่เข้าร่วมงาน หนังสือ Future Guide สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า เปรียบเสมือนลายแทง แผนที่ ที่อาจารย์มงกุฎจะนำทางให้ใช้เส้นทางที่ปลอดภัย รวดเร็วที่สุด และแน่นอน มั่งคั่ง ร่ำรวย ให้คุ้มค่ากับความท้าทาย หากสนใจหนังสือสามารถสอบถามเพื่อสั่งซื้อหนังสือในรูปแบบ E-book ได้ที่ ไลน์ แอท มงกุฎ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท มงกุฎ ดอท คอม
พูดถึงชื่อของงานวันนี้ Future Guide สองพันยี่สิบสาม
ใช่ ค่ะ
คือมันพูดถึงปีหน้าเป็นต้นไป
อืม
ใช่
เห็นแอบว่ามีถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นที่หนังสือถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ที่หนังสือเนี่ยเป็นดวงชะตาอนาคต
ครับ
สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
อืม
ใช่
จะเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
คือผมเบื่อแล้วที่จะเห็นประชาชนหรือแขกผู้มีเกียรติเนี่ยทุกปีต้องไปซื้อหนังสือดวงที่บอกว่าดวงปีหน้าจะเป็นยังไง
ฮะ อ่า
อ่าผมอยากเท่อยากบอกไปเลยสามปีใช่
เอาสามปีไปเลย
ทีเดียวไปเลย
เหตุผลคือคนจะรวยไม่เตรียมการปีเดียวไง
อ
อ่าใครืเห็นด้วยปรบมือดังๆอ่าเพราะว่า
ม
คนจะรวยเนี่ยเขาต้องเตรียมการงานใหญ่อะอย่างน้อย
ครับ
สองสามปีร่วงล่วงหน้าแล้ว
คือเรียกว่ามันเป็นงานละเอียดอ่อน
ใช่
ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาเตรียม
กว่าจะไปถึงจุดที่เรารวยต้องมีสามปี
ใช่คือบางคนรวยสั้นก็ได้แต่ต้องรู้ว่าถนนข้างหน้าสามปีมันเป็นยังไง
ครับ
ถ้าไม่รู้อ่ะแล้วเราจะเตรียมเสบียงเตรียมทางได้ยังไง
อืม เห็นบอกว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพระราหูด้วยใช่ไหมฮะ
นั่นแหละ พระราหูนี่แหละ
อันนี้สำคัญ
ก็เลย
สำคัญมาก
ก็เลยต้องเป็นสามปีนี้แหละ
สามปีนี้แหละ
ชื่อปั่นค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ฟิกนะคะ ลูกอมสมุนไพรเลิกบุหรี่ค่ะรู้สึก แรกเลยก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เข้ามาในงานก็บรรยากาศก็ค่อนข้างอบอุ่นเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยค่ะ นี้ก็ได้แบบความรู้ เพื่อที่จะให้เราเตรียมตัวค่ะ วางแผนธุรกิจ ปีต่อๆไป อย่างเช่นว่าปีหน้าเราควรจะทำอะไร ควรระวังอะไร แล้วก็เตรียมพร้อมรับมืออะไรยังไงบ้างค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอได้
กันเองค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์อยู่อะค่ะ ก็วันนี้มาร่วมงานวันเกิดอาจารย์ก็ได้รับความประทับใจหลายอย่าง รับความรู้แนวโน้มของธุรกิจต่อไปอนาคตภายในเอ่อตั้งแต่วันนี้ถึงปีสอง สองพันสอง สองพันยี่สิบห้าอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้สามารถที่จะเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆได้ แล้วก็ได้รับความเอ่อความรู้อย่างเงี้ยค่ะ ได้รับความเมตตาจากอาจารย์ที่ทำให้เราได้แบบดีขึ้น แล้วก็สามารถนำความรู้ไปต่อยอดชีวิตตัวเองได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ